สบายดีสบายดีเนาะพี่น้องปลอดปัยสุข,ขุสุขคนอยู่นานอยู่ต่ายอยู่ไกลอยู่ไกลเปด้วยไปด้วยกันนะกันเอาวันนี้กำมันอยู่กับสองบาซีไซเซกงคือเก่าเส้นเคยกันเนะทุกคนนะมือนกับซิมารีแอคคลิปสันเนาะทุกคนเนาะซิมารีแอคคลิปสันให้ทุกคนได้บึ้งนะครับชมกันเนาะว่าฮิดของประเพณีแต่ละบ้านแต่ละเมืองมันคือกันบอหานหน,น้าเนาะคือ นีคลิปนี้เฮากลับทายมาแต่เดือนกัญญยนยาพุ่นแลเนาะแต่ว่าเฮายังพอได้ลงเฮาายไว้ซื้อเนาะนตอนนั้นเฮาก็ยังบ่ทันในพร้อมที่จะลง you Tube, YouTube YouTube มันบ่ทันได้ท้ายเนาะทุกคนแต่ว่าเฮาก็เปิดช่องไว้แน่แต่ว่าก็บ่นนะบบทันได้ยนทายคลิปเนาะยังประกอบอีกสังยังบ่ทันเพียงพร้อมเนาะทุกคนสิมาดีแอ็กให้ทุกคนไดนะ้ครับ เบิ่งกันผอมๆกันมาทุกคนเนาะซึ่งหีดคลองประเภทน,นี้เราจะมีโตวควคุยกันนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เขาได้ซื้อมาจากตลาดเนาะทุกคนเนาะซื้อมาจากตลาดก็ซึ่งจะซื้อต้องซื้อให้มันให้ครบองค์ประกอบเนาะทุกคนเนาะซึ่งจะมีหัวหางตีนยังครบตามจํานวนโตวของมันเลยเนาะ <S <S 2> <S 2> แล้วก็จะมีเครื่องในอีกช่างเนาะเล็กหน่อยเนาะแล้วก็สีนเนาะแล้วก็ จะมีตำหนัแน่นอนทุกคนเนาะมันจะมันจะอะไรเป็นหีบเป็นคลองเนาะมันแหลกหีบแล้วคลองหีบที่เด็ดคลองอย่างนี้แหละเนาะอือมี่นือจักระมีทางโซนผู้หญิงเนาะทุกคนเนาะโซนผู้หญิงนี่ก็จะสั้นอีสานนี่สั้นกระดิ่งอีสานนี่แหละประมาณนี้เนาะถ้าเป็นภาษาบ้านเขาก็จะเอิ้์ตแบบเปลี่ยนกันเนาะทุกคนเนาะเขาสั้นเปลี่ยนกันทุกคนเนาะ นี่เสือสีขาวนี oh. ่จะเป็นเมียเขาเนาะเมียเขานี <w> ่ซึ่งจะเป็นคนเล่าลุ่มเนาะเพคนนีโบหัวชักเนาะโบหัจักบริสิทธิ์กันได้จังเดยเนาะคืองงเลยเนี่ยคือตัวเองอยากเห็นเมียตัวเองเข่าหวอมประเพณีกับพวกลู่ป่าเนี่ยพวกป่าเนี่ยเนาะพวกเอือยพวกยังเนาะเนาะอยากให้เพื่อนเข่าหวอมนำเนาะทุกคนเนาะเพื่อนกะล่องเข่าเบิ้งเนาะเพื่อนกะเห็ดน้ำเข่าเนาะทุกคนเพื่อนกะฮิโกเป็นเนาะเนาะ มันก็ประยากเขาแล้วเนาะไรฮิตปุเป็นแต่ว่าตัวเองมาเข่าไปเขาเฮ็ดน้ำเขาสั่งประมาณนี้เนาะมันต้องอะไรเขามานเนาะเป็นใดๆแท่านผู้ชมเนาะแต่ครูแป,กป๊กตาดีอยู่วะเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนถ้ามาคิดนี่ไงอยากจะเรียงกดสไลด์กดไลค์กดแชร์เนีทุกคนเนาะไปเป็นกำลังใจกันนะทุกคนเนาะฮิตกาชิบะเละนะทุกคนเนาะ ดีเอ็กซ์เกสเกชิวแล้วน้อทุกคนลูกชายกวนเลยอยู่น่ะอยากดินโทรศัพท์ว่าษานนองทุกคนเนาะนี่งอยู่ในคลิปนี่แหละเนาะลูกชายก็ได้เนาะโอเคทุกคนขอความเข้าใจนที่เข่าวมาส่งตอนจนจบนูทุกคนเนาะขอคลิปนี้ก็จบเพียงสนิทหนูทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดี